ป่าแหว่งอ่ะ อันนั้นคือติด เขาไม่มีค่าปรับ เขาไม่มีค่าปรับ ก็ติดค่ะ ติดนะ แล้วลูกเขา ลูกเขา ไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วทีนี้อยู่กับญาติค่ะทุกวันนี้นะนะ ก็ได้แต่หวังนะคะว่าคนที่เป็นคนนั่นจริงๆอ่ะจะได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำ การทำไร่ทำนา การทำมาหากินอาจจะผิดกฎหมาย ถ้ามอง ถ้ามองแบบชาวบ้านเราอ่ะ เราก็มองว่านั่นคือการสร้างเวรสร้างกรรม เพราะว่าถ้าคุณจะนั่นจริงๆอ่ะ พื้นที่ลักษณะเดียวกันน่ะ ผ่านไปผ่านมาน่ะ คุณก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ เฉพาะเจาะจง เฉพาะที่นั้น ก็ติดค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว ลูกเขาก็อยู่กับญาติ การเลี้ยง การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอ่ะ คือญาติเขาก็ใช่ว่าจะ จะมีใช่ไหมคะ ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยอ่ะ คือเป็นชาวบ้านหาประกอบอาชีพแบบนี้ นั่นแหละ อันนี้มันทำให้เห็น มันทำให้เห็น ใจของคน ถ้าโพสต์ไม่โชว์ก็ไม่มีหลักฐาน สวัสดีทุกคนนะคะ ใครบ้างเนาะนี่ อันนี้คือใครอะ ซีซี่ใช่ไหมคะ มันบางครั้งอะ บางเรื่องบางราวที่ ที่เราโดนน่ะ เราก็คนนะคะ เราก็คนมันก็อด อดคิดย้อนกลับไปไม่ได้อะ ถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ยิ่งมาเห็นนะคะ ยิ่งมาเห็นยายแตน ยิ่งมาเห็นยายแตน แบบเราก็คิดอะ นาโด้อะ แฟนของแหลกก็คือเป็นพยานโจทก์ วันหนึ่งอะ เขามีน้ำใจ ทำให้เราอดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ เอาจริงๆนะ อดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้กับอีกคนหนึ่งอะไม่ใช่แค่แม่แหลมแล้วค่ะ หลายๆคนเขาก็พูดเหมือนกัน เขาก็พูดเหมือนกัน เนาะ ทางบ้าน ใครทำอะไรไว้นะ ก็เชื่อในเรื่องเวรกรรมแหละ ถ้าจะมีอาการเอาไปตอบโต้นะคะ ก็จะบอกว่า ก็คุณทำผิดน่ะ ก็ใช่อ่ะ แล้วที่ผ่านมานี่ จะโทษใครล่ะคะ เห็นด่าคนอื่นมาเป็นวรรคเป็นเวรนะ ก็ผิดอ่ะ ก็ผิด แต่นี่เขาไม่มีปากมีเสียง ไม่มีอะไรที่จะมาด่ามาอะไรเลยนะคะ ซีซี่นั่นแหละค่ะแม่แหลมจะคุ้นๆอยู่ เนาะพี่มะขาม ลมก็แรง จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพแล้วซีซี่จะได้ไปเป็นพยาน เป็นพยานนะโอเคอยู่ถ้าเป็นพยานนะไม่โอเค นางแหลมนางแหลมเป็นพยานคิดดีๆนะคะถ้าจะเอาแหลมไปเป็นพยานนะ เอาเขาให้ถึง ต้องหาพยานก่อนนะคะอันดับแรกนะและจะบอกให้นะคะ เราถูกกล่าวหาน่ะ เราแก้ในส่วนของเราค่ะเราไม่ต้องไปหาหรอกว่าใครผิด ให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะเราแก้ในส่วนของเราก็พอ ไม่ใช่หน้าที่เรานะคะที่จะต้องไปหาว่าคนนั้นคนนี้ส่งอันนั้นไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือแก้ในส่วนของเรานอกนั้นก็แล้วแต่ ได้เข้ากรุงเทพบ่ <laughs> ยังวะพี่มะขาม มันไม่จำเป็นต้องมีพยานแล้วค่ะ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการส่ง เกิดขึ้นจากการส่งรูป ดูโทรศัพท์ก็รู้ ว่าส่งไปที่ไหนบ้าง ส่งไปที่ไหนบ้างใครเป็นคนส่งส่งให้ใครบ้าง มันไม่ต้องหาคนอื่นไปยืนยันหรอกว่าคนนั้นก็เห็นคนนี้ก็เห็น นะมันไม่ใช่การลักไก่การลักไก่แล้วไม่มีกล้องวงจรปิด จะต้องมาสืบหาว่าใครเห็นบ้างว่าใครเป็นคนขโมย อันนี้เนี่ยตรวจจากโทรศัพท์ก็รู้แล้ว ว่าส่งไปให้ใครบ้างอะไรยังไงบ้าง นะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนที่ บอกว่าตัวเองรู้กฎหมายนี่ จะมาหาว่าคนนั้นเห็นคนนี้เห็นโอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องหยิบย่อยค่ะเขาหาว่า ใครเป็นคนส่งส่งไปให้ใครใครเป็นคนโพสต์ ใครเป็นคนส่งไปให้ถึงคนที่โพสต์ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคำพูดอ่ะเป็นแค่คำพูดลอยๆค่ะมันไม่มีน้ำหนักหรอก ต่อให้แม่แหลมไปยืนยัน ก็แค่ยืนยันน่ะมันไม่มีอะไรมากกว่าคำพูดใช่ไหมมันไม่หนักแน่นหรอกค่ะทั้งหมดทั้งมวลพยานหลักฐานนะมันอยู่ที่โทรศัพท์ ของทั้งสองคนน่ะ เออคิดไม่ออกบอกแค่นี้นะค่อยยังคิดออกเลย แม่แหลม